สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ บางบานครับ ตำบลไทรน้อยอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ฤกษ์ยามงามดี มารับ เจ้า 200 ครับ มักเทนครับ ออกมาตี 2มาถึงนี้ประมาณ2 โมงกว่าครับ จ่ายเงินจ่ายทองเรียบร้อยครับ นี่ลูกพี่เขาล้างให้ทำความสะอาดให้ครับ ดูครับสภาพสวยๆเลยครับนี่ช่วงล่างยังสวยอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนถาด วางรองเท้าใหม่นะครับ อันนี้ถ้าใส่ปลาได้ประมาณสัก4 กิโลได้ครับนี่ <laughs> มันใหญ่ไปครับ สมใจอยากอาจารย์นุผมแล้วครับผม อยากขับมานานแล้ว จัดให้เลยครับ นะอาจารย์นุถูกใจไหมครับ ถูกใจวะ ถูกใจครับ ที่ล้างรถนี่เหมาะเลยนะนี่
ล้อล้าง
ถัง นี่ครับเถ้าแก่ แต่งตัวไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายครับ ของแท้ย่อมมีดีในตัวครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปอยู่ด้วยกันครับผม เสริมกำลังหน่อย เสริมทัพชายใหญ่ซะหน่อยครับ ไปแม่ยานางครับผม ไปหาอยู่ด้วยกัน หากินร่ำรวยเงินทองนะครับ ให้ไปค้ำไปคูณนะครับ ปลายอาร์มจะหลวมนิดนึงครับ เดี๋ยวเราค่อยไป จัดการเอาครับ ไม่ใช่ปัญหา ราคาถ้าคิดว่าพอซื้อได้จัดเลยครับ ไม่ต้องรอช้าครับ ช้าไม่ได้ เราไม่ซื้อคนอื่นก็ซื้อครับ ผิดเงินกันแค่ 2-3 หมื่นนี่ ไปแก่งมุ้งผีแป๊บเดียวก็ได้คืนแล้วครับ ทำงานวันสองวันก็ได้คืนแล้วเงิน 2-3 หมื่นใช่ไหมล่ะ เรามัวแต่เก่ง เกี่ยงราคากัน 20,000 30,000 นี่นะครับ สุดท้ายไม่ได้ครับ พวกเอาไปกินหมดครับ แล้วเสียเวลาคุณต้องไปวิ่งหารถใหม่ คันอื่นอีกนะครับ วิ่งไม่รู้กี่โลครับ เติมน้ำมันไม่รู้เท่าไหร่เนาะ เสียเวลาเท่าไหร่ อันตรายแค่ไหน ผ่านรถ วิ่งผ่าน รถไม่รู้กี่คันครับ ถ้าคิดว่าพอซื้อพอไปได้มาได้จัดเลยครับไม่ต้องไป คิดเยอะครับ ดูสภาพรถให้เราถูกใจนะครับราคาพอสมเหตุสมผลนะครับ ถ้าเกินราคาที่เราคิดไป 2-3 หมื่นนี่ไม่ต้องสนใจครับ จัดเลยเดี๋ยว ไปทำงานเอาก็ได้ครับ 3-4 หมื่นทำงาน 2-3 วันก็ได้แล้วครับ นี่ไง มากับ GXZ ครับ 360 หัวลากเทพบุตรสุดหล่อของเราครับ ที่ผมเอารถมาจากบ้านเพราะว่าผมไม่ต้อง ขับรถมาเองครับผมก็นั่งหัวลากมาด้วยเขาเลยครับสบายครับนอนหลับมาเลยครับ ข้างหน้าก็ได้ GXZ 360 ครับ36จะมีอยู่2ตัวนะครับ ถ้าเป็นหัวลากนะครับ รหัสก็จะเป็น GXZ แต่ถ้าเป็น10 ล้อมันจะเป็น FXZ นะครับ360ก็เป็นที่นิยมนะครับ คันนี้ก็ถือว่า หล่อเหลาเอาการนะครับ <laughs> ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ อำพันธ์การช่าง รับขนย้ายครับ พระอาณาจักรเบอร์โทรตามนี้เลยครับ 085 770 2414 นะครับ เผื่อท่านใดมี ธุระหรือว่ามี อยาก ต้องการย้ายขนย้ายครับ รถ10 ล้อรถแบ็คโฮรถเกต รถ ตักนะครับทุกอย่างครับย้ายได้หมดครับ นี่ ดูกันเต็มๆเลยครับ ถือว่าสวยนะครับ จัดมาเด็ดเลยนะครับนี่ รอเล้าเอาการเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปถามโชเฟอร์ ขับหัวลากกันดีกว่าว่าสภาพรถที่เรามาเอากันวันนี้เป็นไงบ้างไป เป็นไงลูกพี่ สวยไหม
ครับ
สภาพโอเคเนาะ กลับถึงบ้านกี่โมงนี่
จักโมงเลย
ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงกว่า ค่ำๆเนาะ
ครับ
5-6 โมงเย็น เบอร์โทรเบอร์นี้เลยบ่
ครับ
นี่นะครับ เผื่อท่านใด อยากย้ายรถนะครับขนย้ายเครื่องจักรนะครับ โทรไปเลยครับ เซหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเบอร์เสมียนไหมเบอร์ออฟฟิศไหม
อันนี้เบอร์ เสียเลยครับ
ใช่ไหม เสียแกเปลี่ยนเบอร์ใหม่เลย
มันจะมีสองเบอร์
ครับ นี่น่าจะเป็นเบอร์ที่ออฟฟิศนะครับลองโทรไปดูครับตามนี้นะครับนี่ ราคา มิตรภาพครับ โซ่ยังสวยอยู่เลยครับ เจ้าของแกจะให้ roller ไปด้วยนะครับที่แกถ่ายออกนะครับมันยังไม่แตกหรอกแต่แกถ่ายก็คือมีตัวที่แตกบ้าง ไม่แตกบ้างนะครับแกถ่ายออกทั้งหมดนะครับ แล้วแกจะให้ของเก่าไปด้วยเนาะที่ลูกที่ยังสวยอยู่ครับ แกให้ไปพร้อมเลย ใจดีมากครับเถ้าแก่ อัธยาศัยดี ต้อนรับดีครับ แถม มี ไอเขาเรียกอะไรนะปั๊มลมกับเครื่องดูดฝุ่นกับ เครื่องอัดฉีดครับ แกขายให้ราคาไม่แพงครับ พอดีแกไป เหมาร้านอัดฉีดมาครับร้านอัดฉีดน่าจะเจ๊งนะครับ แกไปตัดมาแล้วก็ถามผมว่ามีใครต้องการใช้ไหม ชายใหญ่ก็จัดเลยสิครับรออะไรครับ สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับเนื้อตัวก็สะอาดดีนะครับเนี่ยไม่ค่อยมีริ้วรอยเท่าไหร่นะครับ มีบ้างนิดๆหน่อยๆชายล่างเนาะ ข้างบนก็ยังสวยอยู่ครับ พวกแท็ก เฟรมก็ยังดูดีครับยังไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่เลยยังไม่ค่อย ยังสีอะไรยังสวยอยู่ครับ เนื้อตัวสะอาดมากครับคนใช้รถก็รู้แล้วครับมีถาดวางรองเท้าแต่งรถ เนี่ยพวกนี้จะดูแลรถ ดีหน่อยครับ ผมเคยเข้าไปดูครั้งหนึ่งแหละตอนมาดูรอบแรกก็ภายในก็โอเคสวยสดงดงามดีอยู่นะครับ เดี๋ยวกลับไปเจอกันเลยครับที่อู่ชายใหญ่ครับ วันนี้เขาชวนผมไป ออกสายบุญที่สระแก้วพอดีผมไม่ได้ไปด้วยครับติดธุระ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับ ตัวนี้เป็น10ล้อหัวลากหาง3เพลา ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้ที่ประมาณ50ตัน ครึ่งครับ รถก็ประมาณ20 21 22ตัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ข้างในกันดีกว่า ระหว่างที่รอปั๊มลมนะครับ นี่ครับโชเฟอร์พี่อยู่บ้านไหนครับนี่บ้านอยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่ยโสครับ
ยโสบ่ห้วยคนอีสานตัวนี้
ครับผม
ยโสมาเห็นงานนี้นี่โดนแล้วบ่ครับ
โอ้ล้นมากครับ
บ่โดนมากบ่ <laughs> ได้ยินข่าวว่า
ดูทุกวันครับ
ดูชายใหญ่นะครับ
ดู ดูไลฟ์สดมาผมรีบมาเลย
เนี่ย
ผมกลัวเก็บของไม่ทันนับแก่ไม่บอก
<laughs> ครับ นี่ครับ FC ครับ โอ้เย็นครับ น้ำมันครึ่งถังครับ มีกล้องหลังด้วย เดี๋ยวระบบเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงเนาะที่บ้านเนาะเดี๋ยวต้องค่อยไปศึกษาหน่อย ว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้งานเลยไม่เคยสัมผัสเลยนี่
เคยไปเกาะ โอ้ยพี่เอง เหลือตัวไปเจอ เฮ้ยมัน
ภาษาแอร์เย็นอู้ ดูไหม โอ้ย แอร์ไหม เย็นเย็นเย็น นี่ช่องแอร์ออกตั้งเยอะเลยครับนี่ น่าจะมีที่ปรับแล้วมั้งว่า ให้มัน ออกด้านไหนมั่งเนาะเดี๋ยวค่อยไปศึกษาดู กุญแจไม่รู้มีดอกไหมนี่ ภายในก็โอเคสะอาดครับนี่เห็นไหมมีแปรง ไว้ปัดเศษฝุ่นครับ คู่มืออะไรก็ยังอยู่ครับผม ข้างหลังเก๋งก็ยังสวยผมไม่ได้ดูอะไรเยอะครับนี่ไม่ได้ดูเลยมาดูแค่ภายนอกแค่นั้นแหละ เห็นแค่คนรักษารถ แค่นี้ก็โอเคแล้วดูไป แค่นี้ก็ผ่านแล้วแหละ ครับ ดูเครื่องห้องเก๋งสะอาดนะครับจระบีอาด แสดงว่าเป็นคนที่รักรถพอสมควรนะครับ นี่ครับสมใจแล้วครับอาจารย์นุผม นี่ครับ มาโชคดีมากเลย ได้เครื่องอัดฉีด1เครื่อง ปั๊มลม1ตัวแล้วก็ เครื่องดูดฝุ่นครับเครื่องดูดฝุ่นอีก1ตัวครับ
โอ้หมดแล้วมั้งเนี่ย เอารถปีนเขาไปด้วยเลยนะ ไม่มีเดียวเลย
โอ้หัวลากไหม กระทะเป็นอลูมิเนียมเลยครับนี่ โอ้ สวยมากเลยครับ โอ้ ถ้าปัดสักหน่อยนี่เงาวิ่งเลยครับนี่ ทั้ง6เส้นเลยครับ ลูกในไม่ใช่เนาะลูกในเป็นกระทะ ธรรมดาครับเหล็กแต่ลูกนอกไม่ใช่เลย6เส้น ครับ6วง ใบหนึ่งน่าจะหลายตังค์อยู่ครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยไหม ถังกี่ลิตรนี่
คนละข้างเอา
น่าจะ
ให้ไว้ในมือได้
260 ลิตร โอ้ไม่ใช่ครับ300กว่าครับ304 ลิตรครับ แจ่มเลยครับ
หมดปะ
นะหมดแล้ว
รถปีนเขาไปด้วยเลย เดี๋ยวย่อยอย่าเพิ่ง
นี่ครับ
หาที่เก็บก่อน
เครื่องดูดฝุ่นนี่ครับ
ไปไว้นู้นน่ะนู่นน่ะบนเทเลอร์อ่ะ อันนั้นเอาไว้ แล้วผูกเอานะพอยอดพอยอดเอาไว้นู่นนู่นเทเลอร์
นี่ เถ้าแก่จัดการให้เองเลยครับสุดยอดมากเลยครับ
นี่ด้วยเนี่ยที่ไว้เทเลอร์
ใจดีมากเถ้าแก่
หล่นแล้วครับผูกไป
โอ้นี่ครับ เถ้าแก่ยกให้เองเลยครับ สุดยอดมาก นี่ครับถือว่าครบเซตเลยครับ เครื่องอัดฉีดปั๊มลมเป่ากรองเครื่องดูดฝุ่นครับ ให้มาทั้งหมดเลยโอ้ แจ่มเลยครับ ขอบคุณมากครับผม นี่ดูสิเถ้าแก่บริการเองนะครับ สุดยอด
ไหว
เหลือใช้ครับเถ้าแก่แบ่งปันแบ่งให้ไปใช้ ต้องขอบคุณเถ้าแก่มากเลยครับนี่
ยาว
ดูการแต่งตัวของแกสิครับรองเท้ากางเกงธรรมดาธรรมดาครับ เสื้อยืดเสื้อกีฬาครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวอะไรเลิศหรูมากมายครับยังไงทองแท้ย่อมมีดีในตัวอยู่แล้วครับผม นี่ผมชอบแกมากเลยครับ กับลูกน้องเป็นกันเอง ครับ ผมก็ถือว่าผมโชคดีนะได้เจอคนที่ดีๆครับ ผมมามัดจำรถแกผมถามว่า คุณเอกให้ผม มัดจำได้กี่วันแกบอกให้ผมเลยนะ2 เดือนก็ได้ผมไม่ได้รีบขาย โอ้สุดยอดมากครับ ที่อื่นมีแต่ รีบ มัดจำแล้วก็รีบให้รับรถยกรถนะครับอันนี้แก ให้เวลาผมตั้ง2 เดือนครับ พอดีผมขายคันที่บ้านออกไปมันมีที่จอดพอดีแหละผมเอาไป จอดแทนพอดีเลยนะครับ <coughs> ที่ผมไม่เอาไปเพราะว่านี่ ที่จอดแกเยอะแยะครับเห็นไหม เรายังไม่เอาไปเอาไปก็ไปตากฝนครับจอดที่นี่ สบายครับอยู่ในร่ม เรารักรถรถก็รักเราครับใช้กันไปยาวๆนานๆครับ ไม่ดูแลรถ เดี๋ยวรถก็พังครับ พังก็หมดเงิน ซ่อมอีกนะครับ นี่ครับบ้านแกเป็นโรงอิฐนะครับ ทำอิฐ มีขนาดมีไซส์หลายไซส์ครับ แล้วแต่สั่ง ทำได้ตามสั่งเลยครับ ธุรกิจเยอะแยะรถเขาเยอะแยะครับ คนรวย แต่เขา ก็ ให้ความเป็นกันเองครับเขาไม่ได้ถือตัวอะไรครับ พอพอพอ เดี๋ยวชนปั๊มลมครับ นี่ครับ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวล็อกโซ่ล็อกอะไรก็ จะออกเดินทางแล้วครับผม เจอทักได้ครับ อยุธยา บุรีรัมย์ครับผม ต้องขอบคุณนะครับ เถ้าแก่ใจดีนะครับแล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผม <coughs> ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันที่อู่ชายใหญ่ครับ สวัสดีครับ